อืม เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง หมึกกล้วยพัทยา มาพี่น้องลุยๆ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผม อิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศ ตอนกลางคืนอยู่พัทยาครับ ข้างหลัง มันมืดแล้วพี่น้องมาค่ำแฮง วัดที่หอดพี่น้องรถติด
ฉุกเฉิน
<laughs> ครับ อันนี้อยู่พัทยากลางนะพี่น้องข้างหลังก็จะเป็น ทะเลอยู่ครับแต่เนี้ยบ่เห็นดอกอันนี้ใส่ไฟเสาบ่ได้เอาไฟมานำพี่น้อง ก็จะมีแสงจากโรงแรมนะครับ มาพี่น้องบรรยากาศข้างหลังบ่เห็นทะเลแต่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของ พัทยากลางคืนนะพี่น้อง มาทะเลก็จัดปลาหมึกพี่น้อง เป็นปลาหมึกย่างนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มาครับแม่บ้านครับวันนี้มากรุงเทพกับพาแม่บ้านเพิ่นมาเที่ยวพัทยานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาพี่น้องมายับเข้ามา แต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแก่ข้าวก่อน นำน้ำอมฤตมาจากบ้านมานำ <laughs> ขออนุญาตครับพี่น้อง มาลุยเลย เอา
อะไรนะ
เป็นปลาหมึกเด้อพี่น้องมา จัดก่อนละพี่น้อง แสงอาทิตย์จักนวลบ่นวลหรือชัดบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยมาบางคำว่าจะเอา ทะเลให้พี่น้องได้เห็นนำไหมครับ
เป็นบ้ามาไหว้พระ
ว่าจะหอดทะเลพี่น้อง เมืองพัทยา
เห็นไหม
ไปเตรียมยังมาเลย เตรียมแต่กล่องมา มือกระซังอยู่พัทยาเลยพี่น้อง เอ้า มันเหมือนปะ หนวดมึก ก็แสงบอดีเป็นไหนกับเขาถูกเข้าไปได้พี่น้องนะ มาถึงกับคำหน่อยไหม ตอนนี้กับเพื่อนเลยลงเด่นอยู่
จะหาหมองจอดรถได้อะ
ข้างหลัง เนี่ย อันนี้เป็นหาดได้พี่น้อง
พัทยามันมีหาดแล้วเด้อจ้ะ <laughs> มาเที่ยวได้
น้ำจิ้มมันเค็มป่ะ
อ่ะน้ำเย็น
เค็มเค็มนิดนึงเนาะ เด้อ ตัดเค็ม
เข้มกว่าเก่า
บางนาวตัดเค็มเค็มกว่าเก่าอยู่บ่ เค็มขี้มือนะ <laughs> โอ้บ่ได้กินหมึกนานแล้วพี่น้อง ยังหมึกกล้วยเนาะ เห็นปะ
อืม
อืม เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง หมึกกล้วยพัทยา มาพี่น้องลุยๆ ได้มาแปดตัวป่ะพี่น้อง หมึกตัวใหญ่ อันนี้เป็นเป็นไฟเสาเนาะ หาดพี่น้องเคยมาเที่ยวพัทยาก็จะเห็นเป็น เสาทางหาดในพี่น้องข้างถนนเนี่ย <laughs> ไม่ได้เตรียมยังมาเลย อ๋อเดี๋ยวมัน นุ่มอยู่เนาะปลาหมึก
อืม
ไก่ทะเลปะ มันมาไม่เล่นนุ่มปลาหมึกสดๆ จับปะ อืม
จับ หิว
อืม มันกินอะไรมันได้ เอา โอ้
กินไหม พักครับพักกันหน่อย
อืม
ไม่ได้ตั้งใจที่ทายพี่น้อง ได้เห็นบรรยากาศ
ว่าจะเอา อืม จะเอาหาพี่น้องมึง หลังกันเห็นเรืออยู่เนาะ เงิน แล้วทายเสื้อผมจิก เอาไปจ่ายพี่น้องในเมืองพัทยาตอนมืดนะพี่น้อง อืมหนวดไม่แสบปะอ่ะ แล้วหนวดหายไปยังหนวดไม่แสบก็ได้ให้
อืม ปลาหมึกมันหนุ่มนะ
อืม
สด
มาเสืออยู่หาดแล้วพี่น้อง บริเตรียมจะปลาหมึกสดอยู่ มันติดทะเลมั้งมันอยู่ทะเลก็สด
เอ็มบ่
อิ่มแล้ว
มันกินมัน
มันนัวอยู่หักเค็ม เนาะเค็มเนาะ
อ่า
จะถามมาเค็มแห้งบ่อุปเสียรสเนาะแซ่บอยู่ อืม ลืมเอาตัวนั้นเป็นด้านหลัง เนาะโรงแรมมา อยากเห็นแสงเลเซอร์นะพี่น้อง ก็ เย็นโรงแรมนะพี่น้องเป็นเรือสำราญนำ
ข้างหลังมันจะเป็น อะไรนะพัทยาซิตี้
อืม โรงแรมพัทยาซิตี้อยู่ฝั่งนี้พี่น้อง แล้วตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย เป็นทะเล
คลิปนี้เก่งคลิปนี้กินหมด
แปดตัวมั้งพี่น้อง อืม เอาเนาะให้ เอาหน่อยไปเลย
กินหมด
ปลาหมึกมันหนุ่ม ใช่เดี๋ยวมันแข็งมันก็จะกินยากตัวนี้มันหนุ่มอยู่ น้ำให้ บนหลังใกล้ๆ แล้วจะวางหยาดในบาทกินนะพี่น้อง เอา สามชิ้นมานะ เนี่ยเห็นชิ้นเดียวบัง เอาให้ อ่ะเอากิน
โอ้ยน้อย <laughs>
แซ่บอยู่ มันได้ความสดได้ความนุ่ม แล้วมันมันก็หวานน้ำเนาะ เป็นมะกล้วยพี่น้อง บ่เห็นบ่มีไข่ ซื้อในหาดนี่แหละ <laughs> บ่ได้เตรียมยังมา จริงอยากเอาเอาบรรยากาศทะเลให้พี่น้องมึง มาถึงกับมืดแล้ว เอา เอาครับพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาแสบเป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกอยู่หาดพัทยานะครับ ถ้าแสงหรือภาพบ่ชัดหรือว่าบ่นวลหรือแบบใดก็สร้างพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยนะครับอยากได้มุมของบรรยากาศกลางคืนพัทยามาฝากพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ มื้อนี้พาแม่บ้านนะครับพาแม่ครอบครัว มาไหว้พระนะครับ มาไหว้พระอ่าพระหลวงพ่อใหญ่เนาะ
น้องพญาย
ไปไปวัดสมานอุ้ยไปหลายวัดอยู่พี่น้อง จนลูกชายอยากเที่ยวอยากไหว้อยากเล่นน้ำ ก็เลยมาเราหาหม่องจอดยากมาพอมีหม่องจอดมันก็มืดละ ก็เลยได้คลิปอย่างที่ได้เห็นเนี่ยเด้อพี่น้องได้อขอโทษขออภัยอีหลีท่าภาพมันบ่ชัดแล้วก็บ่ได้เห็นทะเลกลางวันไอ้กลางวันนะ ครับเอา หลังจากปิดคลิปแล้วผมสิถ่ายบรรยากาศพัทยากลางคืนแถมตอนถ่ายคลิปนะพี่น้องอย่าเพิ่งหนีไปใส่เด้อเมืองอีกจักหน่อยครับ ก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป มานำสู่พี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ ผมกับแม่บ้านขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ